อันนี้ก็แล้วแต่ลักษณะของที่ดินตามที่บอก อันนี้เป็นราคาที่มีการ เก็บข้อมูลมานะครับ แล้วก็ แต่ปัญหาของแยกนี้ก็คือจะมีปัญหาอีกนิดหนึ่งก็คือว่าทางที่ข้ามจากถนนกลางเมืองวิ่งออกไปที่จะออกโนนตุ่นจะเกิดปัญหาทุกปีในเรื่องของน้ำท่วม ซึ่งผมมองว่าปัญหานี้คงเป็นปัญหาที่แก้ได้ในระยะยาว นะครับ ศักยภาพของแยกนี้ก็น่าจะมีมันน่าจะเกิดขึ้นนะครับ หลักๆเลยก็คือมันเข้าถึงง่ายนะครับสำหรับแยกนี้นะครับ แล้วก็อ่ะข้ามไปอีกโซนหนึ่งนะครับ ข้ามไปโซน N โซน N นี้จะเป็นโซนที่ชุมชนที่อยู่อาศัย เป็นชุมชนที่อยู่อาศัยมาก่อน แต่โซนนี้เนี่ย ปัจจุบันอาจจะอยู่ใกล้ติดกับรั้วมขก็เลยมีความเจริญ มีการพัฒนาไปในเรื่องของตึกในเรื่องของอาคารนะครับ เป็นหอพักเป็นอะไรนะครับ ตามข้อมูลที่อาจารย์เขานั่นมาก็มีหอพักอยู่เป็นร้อยแท่ง นะครับ ถ้า100แท่งเนี้ยก็น่าจะ จำนวนห้องก็พอสมควร นะครับ โซนนี้เนี่ยส่วนมากการพัฒนา แต่ก่อนก็มีหมู่บ้านประปราย แต่ในอนาคต คิดว่านะครับ น่าจะมีการพัฒนาเป็นคอนโดมิเนียม แต่อาจจะเป็นคอนโดมิเนียมขนาดเล็กนะครับ และประมาณ 6-70 ห้อง ซึ่ง สิ่งที่พัฒนาตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดจาก นะครับ คนไปลงทุนซื้อที่ดินทิ้งไว้นะครับ ซื้อที่ดินทิ้งไว้ส่วนหนึ่งเพื่อที่จะพัฒนาเป็น อพาร์ตเมนต์หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยความอิ่มตัวของอพาร์ตเมนต์จะเริ่มอิ่มตัว คนก็จะเริ่มกลับมามองในเรื่องของคอนโดมิเนียมขนาดเล็กเป็นไซส์เล็ก ซึ่งจะสามารถทำได้ง่ายลงทุนได้ง่ายนะครับ แล้วก็มัน ถ้ามองในทางธุรกิจมันก็แยกใบจำนองได้ นะครับ สามารถเก็บทุนขึ้นได้ส่วนหนึ่ง น่าจะเทรนด์มันน่าจะไปประมาณนั้น นะครับ แล้วในเรื่องของ ราคา สูงอย่างต่อเนื่องครับ โซนนี้ ซื้อขายตามความพึงพอใจนะครับ แต่การซื้อขายจะไม่เหมือนโซนอื่น จะไม่ได้ซื้อขายเป็นจำนวนไร่นะครับ โซนนี้จะซื้อขายเป็นตารางวา นะครับ 30,000 ถึง 60,000 โดยประมาณสำหรับโซนโนนม่วงนะครับ หรือประมาณไร่ละประมาณ 12 ถึง 24 ล้านตามทำเล นะครับ แล้วก็ในอนาคตบ้านที่อยู่อาศัยแถวนั้นอาจจะมีการทุบนะครับ เหมือนในกรุงเทพ เพราะว่าซื้อบ้านไปสมัยก่อน 60 ตารางวา 2 ล้าน ถูกไหมครับ ถ้าทุบขาย นะครับบ้านไม่ได้อะไรไม่ได้คืนแต่60ตารางวา อาจจะได้เงินมา4ล้านอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้แล้วก็อาจจะขึ้นเป็นในเรื่องของอาคารสูง ซึ่งตรงนี้ขอแชร์ไว้นิดนึงน่าเป็นห่วง นะครับสำหรับธุรกิจ หอพักนะครับอันนี้ขอลามไปนิดนึงเพราะว่าธุรกิจคอนโดมิเนียมไซส์เล็กเนี่ย จะเป็นตัวมาแชร์ตลาดของนี้ไปเพราะกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้หายแล้วหายเลย นะครับในส่วนที่อาจารย์บอกว่า มีนักศึกษา 3,000 คนโอเค ไอ้ 30,000 คนป.ตรีจะลดลงแต่ป.โทป.เอกเข้ามากำลังซื้อถือว่าเยอะขึ้นนะครับในเรื่องของคุณภาพในเรื่องของต่อหัว นะครับแต่กลุ่มนี้น่ากลัวก็คือในเรื่องของ หอพักถ้าคอนโดจะมาแชร์ไปคนมีที่2งาน3งานสามารถทำคอนโด 60-70 ยูนิตได้ความเสี่ยงก็ประมาณหนึ่งนะครับก็ถ้าไม่ได้ขายก็ให้เช่าเหมือนกัน นะครับแต่วิธีการอาจจะเปลี่ยนไปนิดหนึ่งนะครับตัวนี้น่าเป็นห่วง แล้วก็ไปอีกโซนหนึ่งที่ได้รับผิดชอบมาก็คือ โซนหนองแวงถนนกัลปพฤกษ์ตัดใหม่ โซนนี้ก็จะเหมือนกับโซนนนม่วงแต่แรงกว่า โซนนนม่วงเยอะครับหอพักก็มีเป็นร้อยกว่าแท่งเหมือนกันโซนนี้ปัจจัยเกื้อก็คือใกล้เมืองแล้วก็ยิ่งมีถนนกัลปพฤกษ์ถนนตัดใหม่ที่เราเรียกกัน นะครับ มีถนนตัดใหม่ถนนกังสดาลตัดเข้ามาเนี่ย ยิ่งทำให้โซนนี้ติดจรวดเลยราคาที่ดินพุ่งขึ้นไปนะครับ ล่าสุดเคยได้ยินข่าวนะครับโอนกันถึง งานละนะครับงานหนึ่ง100 ตารางวา15 ล้านบาท นะครับเรื่องอดีตไม่ต้องไปพูดถึง นะครับที่ล่าสุดที่มีการโอนนะครับ งานละ15 ล้านบาทก็ อนาคตก็คงประมาณนี้แหละครับก็เป็นในเรื่องของหอพักแล้วก็อาคารสูง แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือ ที่โซนนี้จะมีแปลงที่น่าสนใจแปลงหนึ่งเลยก็คือ developer หลายๆคนก็อาจจะจ้องกันตาเป็นมันก็คือแปลงหัวมุม นะครับหัวมุมมิตรภาพนะครับหลายๆคนจ้องแล้วจ้องอีกติดตามแล้วติดตามอีกนะครับแต่ก็ยังไม่มีใครประสบความสำเร็จสักรายพื้นที่17 ไร่ นะครับหัวมุมเขาเรียกหัวมุมกังสดาล นะครับตรงนั้นเนี่ยเป็นทำเลทองที่ทุกคนใฝ่หาเลย ถามว่าทำไมทุกคนใฝ่หาตรงนั้นก็คือ แหล่งชุมชนเยอะมากแล้วก็มันจะมีในเรื่องของคอมเพล็กซ์ของ การพัฒนาของมหาวิทยาลัยขอนแก่น ตรงแยกตรงนั้นซึ่งใช้งบประมาณเยอะมากรวมทั้งมี medical hub อะไรต่างๆนานางบน่าจะเป็นหลักเป็นพันล้านไหมครับถ้าตามเข้าใจ นะครับ อ่ะมาโซนสุดท้ายที่ผมรับผิดชอบลองแชร์ดูนะครับก็คือ โซนหนองไผ่หนองกรุงโกธาก็คือถ้าทุกคนพูดอย่างนี้บางคนอาจจะไม่ทราบลองมองภาพในเรื่องของโตโยต้าชัวนะครับโตโยต้าชัวที่อยู่ตรงเยื้องๆกับโลตัสเอ็กซ์ตร้านะครับจะเป็นโซนนี้วิ่งเข้าไป นะครับโซนนี้มันจะลามเข้าไปถึงบ้านดอนไปถึงกับทุ่งสร้าง นะครับโซนนี้ก็ แต่ก่อนก็มีการเจริญเติบโตแบบไปเรื่อยๆเพราะผมเคยไปทำโครงการที่นั่นโครงการหนึ่งก็การเจริญเติบโตเรื่อยๆแต่พอโลตัสเอ็กซ์ต้าเปิดตัวขึ้นมามีการก่อสร้างโครง โซนนี้นะครับการขยายตัวเพิ่มเป็นเท่าตัวความเร็วนะครับความเร็ว ในเรื่องที่อยู่อาศัยก็ คงก็จะมีหลักๆตอนนี้ก็จะเป็นโครงการของวราสิรินะครับของวราสิริของใครไม่ต้องพูดเดี๋ยวว่าบอกผู้ชายคนนั้นก็ได้ <laughs> นะครับก็คือจะเป็นโครงการของวราสิรินะครับที่หลักๆที่พัฒนาและพื้นที่จะค่อนข้างเยอะ นะครับพื้นที่ค่อนข้างเยอะแล้วได้ยินข่าวว่ายอดขายก็ น่าจะ เป็นที่น่าสนใจเพราะว่าถ้าก่อนหน้านี้สัก 2-3 ปีผมเคยพัฒนาทำโครงการอยู่ประมาณ โครงการไม่กี่หลังฮะ 70-80 หลังใช้เวลา4 ปีก็ถือว่านาน แต่พอโลตัสเข้ามาเนี่ยรู้สึกว่าขายไปเทน้ำเทท่าเลย นะครับโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่อยู่อาศัย แล้วก็ อีกปัจจัยหนึ่งที่จะส่งผลให้โซนนี้ พัฒนาขึ้นได้อย่างรวดเร็วก็คือตอนนี้เนี่ยมันจะมีถนน นะครับจะมีการตัดถนนใหม่ เส้นนี้แหละครับขยายถนนน่าจะขอบทางไม่ประมาณ20 เมตรเส้นพอๆกับกัลปพฤกษ์เลยนะฮะ เป็นโซนที่ตัดเข้าไปชนเส้นกสิกรทุ่งสร้าง แล้วก็วิ่งเข้ามาโซนนี้ก็เป็นโซนหนึ่งที่น่าสนใจ นะครับ ราคาอยู่ประมาณ 700,000 ถึง 1.2 ล้าน ครับแต่ปัจจุบันนะครับเส้นนี้อาคารพาณิชย์ขึ้นเยอะมาก นะครับชุมชนหนาแน่นมากนะครับราคาก็ ไปถึงประมาณ ไร่ละประมาณ2 ล้านบาท นะครับก็คงมีเท่านี้ครับสำหรับข้อมูลที่แชร์ให้
ถ้าสนใจจริงๆ เดี๋ยวมีแบบสอบถามช่วยคอมเมนต์เพิ่มเติมนะครับ ว่าจะให้เพิ่มเติมเรื่องอะไรเจาะเรื่องอะไร เดี๋ยวจัดซ้ำก็ได้ครับ ถ้าคนสนใจก็อยากฟังกับอยากมาพูดคุยกันเยอะขนาดนี้ก็มีกำลังใจจัดนะครับ ก็เพื่อให้กระชับก็อยากจะเรียนเชิญคุณพงศักดิ์ นะครับ เจ้าของโครงการ VIP Home และหมู่บ้านเซนทารา ตอนนี้ขยายเป็น หลายทำเลหลายตำแหน่ง แล้วก็ได้ข่าวว่ามี ให้ลูกชายมาช่วยหลายคนเลยนะครับ ก็คงจะมองเห็นทำเลที่ยังจริงๆยังเหลืออีกหลายทำเล แต่ทำเลที่ฮับจริง ๆ แล้วก็เด็กเขาทำประจำคือถนนศรีจันทร์เมื่อก่อนทำสุดข้างตะวันตก อย่างเดียว เดี๋ยวนี้ข้างตะวันออกมาหนองใหญ่มานนทัน หลังโรงพยาบาล เพราะฉะนั้นถนนศรีจันทร์ทั้งตะวันออกตะวันตก ยกให้เด็กช่วยบรรยายเลยครับ เชิญครับ
ขอบคุณมากครับ ขอกราบเรียนท่านประธานฮะ หอการค้าและท่านนายกเทศมนตรีนะครับ และ สมาชิกทุกท่านนะครับ และท่านประธานอบจนะครับนะ คือผมขอพูดเรื่องโซน G โซน Q นี้นะครับนะสีฐานนะครับนะ คือผม ขอพูดเรื่องโซนสีฐานจากขอนแก่นรามนี้ตรงไปคือเส้นถนนศรีจันทร์นี่ครับจากสีฐานนี้ไปถึง คำไฮ บ้านหัวทุ่ง แล้วก็บ้านโคกปันโปงนะฮะรอบๆบึงหนองโคตรเนี่ย ซึ่งเส้นนี้นะสมัย 3-4 ปีก่อนนะ ความเจริญยังไม่เท่าไหร่แต่เป็นที่อยู่อาศัย ซึ่งสมัยนั้นฮะราคาที่ดินตกประมาณไร่ละ 700,000 ถึง 1 ล้าน 1.2 ล้าน ซึ่งปัจจุบันนี้ไม่ได้แล้วฮะปัจจุบันนี้เส้นนี้ ช่วงสีฐานี้ ราคารู้สึกวิ่งแรงมากนะ สำหรับอาคารพาณิชย์แถวนี้รู้สึกจะตกห้องละ 4 ล้านกว่าบาท สร้างเท่าไหร่ก็หมด แล้วก็ประกอบด้วยถนนใหญ่นะครับนะ ช่วงนี้ถนนใหญ่มากการขยายของระหว่างอยู่ช่วงระหว่าง สีฐานไปถึงคำไฮนี่นะ แล้วสำหรับราคาที่ดินแถวนี้ ซึ่งว่าราคาเท่าไหร่ ในการพิจารณาจะซื้อนะครับนะมันอยู่ที่หน้ากว้าง คือว่าที่ดินติดกัน แต่ราคาต่างกันเท่าตัวมากกว่าเท่าตัวเพราะ ติดถนนหน้ากว้างคำว่าหน้ากว้างปั๊บเนี่ยเป็นการ มองเห็นในเชิงพาณิชย์ว่า ในการสร้างอาคารพาณิชย์ได้เยอะคือได้ราคานะครับนะ แล้วตอนนี้ต่อช่วงที่ เส้นนี้ประกอบด้วยบึงหนองโคตรนี้ก็มีการพัฒนามากนะครับนะ ซึ่งหมู่บ้านผมก็ทำอยู่ 2-3 โครงการแถวนี้ ปรากฏช่วงหลังนี้ผมซื้อไม่ได้เลยไม่กล้าซื้อเลยแต่ไม่ได้ที่ดิน ผมเลยหนีไปโซนอื่น อย่างคุณอิสก็ว่าแหละฮะ การที่ซื้อที่ดินแพงเกินไปมาทำหมู่บ้านนะครับนะ ผมว่ามันทำยาก เพราะกว่าจะต้องพัฒนากว่าจะตัดถนน สมัยนี้ถนนเล็กก็ใช้ไม่ได้ต้องถนนกว้างใหญ่ สำหรับเส้น คำไฮ หัวทุ่งโคกปันโปงนี่นะรอบบึงหนองโคตรเนี่ยนะ ซึ่งมีศักยภาพมากแล้วโครงการใหญ่ๆจากกรุงเทพก็มาลง เช่น แลนด์เฮา พฤกษาสุขพลัยนะครับนะก็มาลงแถวๆนี้หมดนะ ซึ่งเดิมที บึงหนองโคตรนี้ไม่เท่าไหร่แต่มา 2-3 ปีนี้พัฒนาสูงมาก และช่วงเส้นที่ศรีจันทร์เส้นนี้นะครับกำลังจะขยายถนนเป็น4 เลนไปถึงเรื่องเมืองนะฮะ กำลังมี งบมาแล้วของรู้สึกจะเป็นของเทศบาลบ้านเป็ดนะฮะ แล้วสำหรับว่าราคาซื้อขายกันจริงๆช่วงนี้นะฮะ ก็ ประมาณถ้าว่าราคา ประมาณไร่ละ4 ล้าน 5 ล้านนะครับนะ แต่ก่อนผมซื้อแปลงหนึ่งนะฮะอยู่ที่ ติดกับแลนด์เฮาส์เนี่ยผมซื้อ5 ล้าน 5แต่เวลานี้ เขาคนขายไปแล้วแต่อารมณ์ขายนะครับ10 ล้านก็ได้แต่ไม่มีใครซื้อ ติดประกาศเยอะเลยนะครับไม่มีใครซื้อ โทรไปทีไรบอกว่ายังอยู่เอาไหม โทรไปเอาหาคนซื้อไม่มีเดี๋ยวคนมาต่อแล้วไม่ซื้อนะครับซึ่งที่ดินขอนแก่นนี่จะว่าปั่นก็ปั่นครับ 2-3 ปีนี้ เรื่องราคาความเป็นจริงเนี่ยไม่จริงครับผมยืนยันไม่จริง คือมีรายเล็กรายใหญ่รายเล็กซื้อนิดเดียวก็ยืนราคานั้นแล้ว รู้กระทั่งเด็กๆครับเดี๋ยวนี้รู้กระทั่งชาวบ้านว่าราคาขึ้น แต่ผมก็หยุดซื้อนะผมก็หนีไปโซนอื่น นะช่วงนี้ผมก็หนีไปทางหนองหินบ้างทาง หนองใหญ่บ้างทางโนนชันบ้างนะฮะไปเกาะบึงใหญ่ๆที่อดีตบึงใหญ่ๆเช่นบึงแก่นนครนะครับแถวนี้ คือการที่ว่าการซื้อที่ดินว่า มันต้นเป็นเรื่องแปลกนะครับมันปั่นกันง่ายมากมีรายเล็กรายใหญ่สักรายเล็กซื้อ2 รายก็เป็นราคาแล้ว แล้วถ้ารายนั้นนะ ติดประกาศขายแล้วยิ่งน่าดูครับแต่ไม่ได้ขายนะครับนะ สำหรับราคาสำหรับโซนนี้นะฮะ ช่วงนี้ก็ มีย่านการค้าเกิดขึ้นเยอะ แล้วก็เขาซื้ออาคารพาณิชย์หลังละ4 ล้านกว่าบาทเขาก็ประกอบธุรกิจได้ มีตลาดคำไฮก็เป็นตลาดที่ใหญ่มากนะครับนะ แล้วก็รู้สึกบึงหนองโคนี่รู้สึก ทางเทศบาลบ้านเป็ดเนี่ยทุ่มพัฒนามากจริงๆทั้งถนน ทั้งบึงทั้งอะไรนะฮะทำเยอะ แล้วสำหรับราคาช่วงนี้ซื้อกันนี่ก็คิดว่าน่าจะอยู่ระหว่าง5 ล้าน 6 ล้าน แต่ถ้าเลยไปหน่อยก็ระหว่างล้านกว่า2 ล้านนะครับนะเลยไปทางโคกพันโป่งนะครับนะที่ผมพูดว่า5-6 ล้านคือทางบ้านคำไฮทางสีฐานนี่ จริงๆราคาน่าซื้อกันระหว่างนัว5-6 ล้าน 5-6 ล้านนี่ก็ต้องเป็นที่ดินที่สวยนะครับคำว่าที่ดินที่สวยหมายความว่าหน้ากว้าง ถ้าที่ดินที่ไม่สวยหมายความว่าหน้าแคบนะครับนะเพราะฉะนั้น